ปี Cosmic Era ที่ 69 กองทัพสหพันธ์โลก ได้อนุมัติโครงการลับสุดยอดเพื่อผลิตอาวุธในการต่อต้านกองทัพซาฟ G-Weapon ภายใต้การสนับสนุนของพลเรือตรีดวนฮาเบอร์ตัน ซึ่งในช่วงเวลานั้น สงครามระหว่างสหพันธ์และแพลนต์ได้กำลังดำเนินอยู่ ต่อมาในปี Cosmic Era ที่ 71 การพัฒนาได้ประสบความสำเร็จในการสร้าง mobile suit สมรรถนะสูง ภายใต้ชื่อ G Project GATX Series ถูกพัฒนาออกมาได้สำเร็จ เป็น mobile suit รุ่น prototype จำนวนทั้งหมด 5 เครื่อง กันดั้มจึงได้ถือกำเนิดขึ้นภายใน Space Colony ของออฟ เฮลิโอโพลิส วันที่ 25 มกราคม ปี Cosmic Era ที่ 71 กองทหารซาฟ หน่วยครูเซ่ ได้ทำการลักลอบเข้าไปภายในเฮลิโอโพลิส เพื่อดำเนินแผนการในการเข้าชิง mobile suit ที่กำลังพัฒนาอยู่อย่างเป็นความลับทั้ง 5 เครื่อง จนในที่สุดหน่วยครูเซ่สามารถชิงหุ่น 4 จาก 5 เครื่อง ยกเว้นเพียงสไตรค์กันดั้มที่ถูกพลเรือนซึ่งเป็นนักเรียนภายในโคโลนีที่ชื่อว่า Kira Yamato กับเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคเมอริลราเมียสของกองทัพโลกปกป้องเอาไว้ได้ หุ่น 4 เครื่องที่ถูกชิงมา หนึ่งในนั้นคือ GATX 207 Blitz Gundam Prototype Stealth Mobile Suit หุ่นที่ติดตั้งระบบลอบเร้นรุ่นล่าสุด โดยผู้ที่เข้าไปชิงหุ่นและได้รับมอบหมายให้เป็นนักบิน คือนายทหารหนุ่มจากหน่วยครูเซ่ Nicol Amalfi GATX 207 Blitz Gundam คือ mobile suit สมรรถนะสูงที่มาพร้อมกับระบบเกราะรุ่นใหม่ที่ถูกติดตั้งลงใน G Project ทุกเครื่อง และระบบ stealth รุ่นใหม่ที่ถูกติดตั้งไว้สำหรับ Blitz Gundam โดยเฉพาะ Phase Shift Armor ระบบเกราะที่เมื่อเปิดใช้งานจะเปลี่ยนสีพื้นฐานของตัวหุ่น จากสีเทาเป็นสีดำไฮไลท์แดงตามระบบที่ได้ตั้งค่าไว้ใน Blitz Gundam Phase Shift สามารถป้องกันการโจมตีกายภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนจากเหล่า mobile suit ขีปนาวุธขนาดเล็ก หรือแม้แต่ดาบของ ZGMF 1017 จิน หุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากของซาฟ อย่างไรก็ตาม Phase Shift เป็นระบบที่กินพลังงานเป็นอย่างมาก จึงมีระยะเวลาในการใช้งานที่ไม่มากนัก และถ้าหากตัวเกราะได้รับการโจมตี ตัวเกราะจะกินพลังงานมากขึ้นเป็นเท่าตัว Mirage Colloid Stealth System ซึ่งระบบจะทำงานจากการใช้สนามแม่เหล็กในการยึดอนุภาค Mirage Colloid ปริซึมขนาดเล็กที่สามารถปิดกั้นการแผ่รังสีอินฟราเรดและปรับเปลี่ยนมุมตกกระทบของแสงพร้อมทั้งคลื่นวิทยุให้โค้งงอไปรอบตัวหุ่น เพื่ออำพรางตัว หรือก็คือ Blitz Gundam สามารถล่องหนได้ทั้งจากสายตามนุษย์และเรดาร์คอมพิวเตอร์ ตัวระบบสามารถเปิดใช้งานได้นานถึง 80 นาที และกินพลังงานมากเช่นกัน การเปิดใช้งาน Mirage Colloid จะทำให้ตัวหุ่นไม่สามารถใช้งาน Phase Shift Armor ได้ จึงมีความเสี่ยงในการใช้งาน หากศัตรูสามารถระบุตำแหน่งของ Blitz ขณะอยู่ในโหมดล่องหนนี้ได้ Blitz Gundam ยังได้รับการติดตั้งอาวุธเฉพาะตัว เข้าไปอย่าง Piercer Lock Gleipnir สมอรูปร่างคล้ายกรงเล็บที่ติดตั้งไว้บริเวณแขนซ้ายของตัวหุ่น มาพร้อมกับ thruster สำหรับการขับเคลื่อน Gleipnir สามารถยิงเจาะเป้าหมาย หรือใช้ในการดึงเป้าหมายในการต่อสู้ ซึ่งเป็นอาวุธประเภทเดียวกับ Panzer Eisen ของ GATX 105 plus AQM EX02 Sword Strike Gundam หุ่นในซีรีส์ GATX เช่นกัน Triceros Offensive Shield System อาวุธหลักของ Blitz Gundam ติดตั้งไว้ที่แขนขวา มีลักษณะเป็นโล่ที่รวมอาวุธส่วนใหญ่ของตัวหุ่น มี Phase Shift Armor และเคลือบสารต่อต้านบีมไว้ และภายในยังติดตั้ง High Energy Beam Rifle ปืนลำแสง Built-in พลังงานสูง ขนาด 50 มิลลิเมตร Beam Saber Beam Saber Built-in สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ติดตั้งไว้ที่ส่วนล่างของปากกระบอกปืน Beam Rifle Lancer Dart Hyper Velocity Kinetic Energy Penetrator อาวุธของ Blitz Gundam เป็นหอกขนาดใหญ่ที่ด้านท้ายติดตั้ง thruster ไว้ใช้ในการยิงเป้าหมายระยะไกล และยังสามารถกดระเบิดหอกเพื่อใช้ในการต่อสู้ นอกจากนั้นยังสามารถใช้ถือในการแทงใส่เป้าหมายสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดได้เช่นกัน หน่วยครูเซ่ที่มี Blitz Gundam กับ 3 กันดั้มที่ถูกชิงมา ได้ติดตามและได้เข้าปะทะกับยานอาร์คแองเจิลอีกหลายต่อหลายครั้ง เพื่อจะเข้าจับตัว GATX 105 Strike Gundam หุ่นจาก G Project เครื่องสุดท้าย จนในระหว่างที่ Archangel เข้าเทียบท่าอยู่ณอาร์เทมิส ฐานทัพการป้องกันสูง ในดาวเคราะห์น้อยของกลุ่มยูราเซีย Nicol ได้แสดงศักยภาพของ Blitz Gundam โดยการใช้ระบบ Mirage Convoy แทรกซึมผ่านร่มแห่งอาร์เทมิส และได้ทำลายฐานทัพดาวเคราะห์น้อย จากภายในจนพังเสียหาย ก่อนจะหลบหนีออกมาได้ ต่อมาหน่วยครูเซ่ได้เข้าปะทะกับกองยานที่ 8 ของกองทัพสหพันธ์ที่มาพร้อมกับยานอาร์คเอนเจล Blitz Gundam ได้ทำลายหน่วยรบของศัตรูไปเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งยังได้โจมยานในชั้นเนลสันคลาสไปได้อีกหนึ่งลำ จนในเดือนมีนาคม ปี CE ที่ 71 Nicol และบลิสถูกส่งมาพร้อมกับหน่วยของอัสลันซาร่าในการเข้าปะทะและติดตามอาร์คเอนเจล และในเดือนเมษายน ปี CE ที่ 71 Nicol และบลิสพร้อมกับทีมของอัสลัน GATX 105 EX01 L Strike Gundam ของทางฝั่งกองทัพโลก ได้เข้าจู่โจม Yzak Joule กับ GATX 102 Duel Gundam และ Dearka Elsman กับ GATX 103 Blaster Gundam จนกูยานช่วยบินสำหรับ mobile suit เสียหาย ส่งผลให้ถูกบังคับ ต้องร่อนลงจอดฉุกเฉินห่างออกไป Blitz Gundam กับ GATX 303 Aegis Gundam จึงได้เข้าปะทะกับ Strike Gundam ที่มาพร้อมกับเครื่องบินรบ FX 550 Sky Grasper ทำให้บลิสถูกล่อความสนใจ จนถูกสไตร์ฟันแขนขวาของตัวหุ่นจนขาด และชิงกูอุปกรณ์ช่วยบินไปเพื่อเข้าปะทะกับเอจิส จนกระทั่งหล่นลงสู่พื้นดิน ไตรได้เปลี่ยนอุปกรณ์เป็น GATX 105 plus AQM EX02 Sword Strike Gundam และเข้าจู่โจม Aegis Gundam จน Phase Shift หมดพลังงานลงและกำลังจะถูกทำลาย Nicol ได้ใช้ระบบ Mirage Convoy ในการอำพรางตัวของบลิสพร้อมกับใช้ Lancer Dash จากทาเกลอสของแขนขวาที่ถูกตัดไป วิ่งเข้าใส่สไตร์เพื่อจะช่วยอัสลันเพื่อนของเขา ในระหว่างที่พุ่งเข้าไปนั้น สไตร์ได้ยกเชเวอร์สโกแวร์ดาบต่อต้านยานรบของตนขึ้นมาป้องกัน ขณะที่กำลังจะถอยหลังเพื่อหลบการโจมตีนั้น ดาบของสไตร์ได้เอียงเข้าสู่ลำตัวของบลิสและฟันค้างไว้อยู่ที่ส่วน cockpit พอดี จึงส่งผลให้ Blitz Gundam ได้รับความเสียหายและเกิดระเบิดขึ้น ถูกทำลายไปพร้อมกับ Nicol Amalfi เสียชีวิตทันทีในการต่อสู้ครั้งนั้น และจึงเป็นจุดจบของ GATX 207 Blitz Gundam และนักบินหนุ่ม Nicol Amalfi หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น ออฟ โดยขุนนางจากตระกูลซาฮาคุ ได้เก็บกู้แขนขวาของบลิสไปเพื่อใช้กับ MBF P01 Gundam Astray Go Flame จนเกิดเป็น MBF P01 Riamatsu Gundam Astray Go Flame Amatsu และ เกรฟเนีย กรงเล็บสมอที่แขนซ้ายของบลิส คาดว่าถูกเก็บกู้ไปโดยซาฟ โดยในอีก 4 ปีต่อมา ในปี Cosmic Era ที่ 75 Yzak Joule ได้ติดตั้งเกรฟเนียไว้กับ ZGMF 1027M Duel Blitz Gundam เพื่อระลึกถึงเพื่อนรักและสหายร่วมสมรภูมิไว้ตลอดไป และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Blitz Gundam Mobile Suit ของเด็กหนุ่มอายุ 15 ปีที่ชอบเล่นเปียโนนะครับ แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้เกิดจากประโยคนี้ของอาร์สลันเนี่ยแหละครับ ที่จู่ๆก็เป็นมีมขึ้นมานะครับ เพราะว่าขนาดใน Seed Freedom ยังมี flashback มาอีกตั้ง 2-3 ครั้งเลยนะครับสำหรับคลิปข้อมูลต่อๆไปนะครับ ผมก็จะทำออกมาให้มันสม่ำเสมอเรื่อยๆนะครับ ใครมีตัวไหน ใครมีเรื่องอะไรอยากให้ทำก็เม้นบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนที่ชอบคลิปผมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากเลยครับ